ลายธงชาติไทย
บ้านโคกเจริญ โอ้สวยงามครับว่าวธงชาติไทยปลิวไสวสวยงามบนท้องฟ้า
อืมนี่งามแฮงครับพี่น้องครับ
สวยงามครับวิ่งไปที่เต็นท์ตัวเองเลยครับเต็นท์สีน้ำเงิน โอ้มีกำลังใจปรบมือให้ด้วยนะครับสาวๆบ้านโคกเจริญ
งามแฮงครับพี่น้อง
ระยะระยะนะครับลมหนาว ถือว่า ถือว่าหาเลิกได้ดีอยู่
หางกุดนะครับหางกุดนะครับ
หางกุดนะครับแต่ยังขึ้น
โอ้หางขาดครับพี่น้องครับ
สวยงามครับโอ้โหเสียดายมากครับ
โอ้เสียดายหางขาดจ้อยพี่น้องเอ้ย
หางขาดนะครับโอ้โห
โอ้ยไล่สงสารไทยจะได้จะขาดเนาะ
สีสันธงชาติสวยงามนะครับลายธงชาติ
อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตประชาสัมพัน้ธ์นะครับ
โอ ย
รถยนต์หมายเลข หนึ่ง
จะได้จะหางขาดนะพี่น้องเอ้ย
ทเท่าสรศรีสามเก้าแปดสามกทมนะครับขอความกรุณา
งามแฮง
นะครับขยับ
อืม
เลื่อนรถของท่าน ออกด้วยนะครับ เพราะว่า พอดีจะเอาของร้านค้าจะเอาของลงนะครับผม
โอ้ย เสียดายหางขาดเนาะ
รถหมายเลขภาพนิดหนึ่ง
อืมเสียดายหางขาดครับพี่น้องเอ้ย
พอดีร้านค้าจะเอาของลงนะ
เสียดายหางขาด
ทุกๆปีก็มีการแข่งขันว่าวนะครับเช่นนี้นะครับเฉียงสารตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็จังหวัดอุบลครับ
อืมที่ล่มครับ
หลายๆจังหวัดนะครับในเขตอีสาน
พอหางขาดครับพี่น้องครับ
ตอนล่างไม่ว่าจะเป็นอำนาจเจริญก็ดีนะครับ สารคามก็ดี
อืมที่ล่มงามแฮง
อุบลก็ดีนะครับกำลังริเริ่มการจัดการแข่งขันว่าวอีสาน ครับ ตามติดติดนะครับตามติดติดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับ เราเป็น
อืม
อ๋อว่าโบราณมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่ครับ เป็นว่าวเอกพัฒนาครับ ว่าวเอกพัฒนาจะจะขึ้น
หางยาวครับพี่น้องครับ
ก่อน
ว่าวตัวที่จะขึ้นต่อไปครับตัว หมายเลขสิบเจ็ดขออภัยครับหมายเลขสิบเอ็ดครับของคุณอุดม ใช่ไหมครับ
หมายเลขสิบเอ็ดถูกต้อง